ดีครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งกับโลหะเอลโอเกม memory นะครับผมแล้ววันนี้ครับกลับมาที่ Another Eden กันอีกครั้งหนึ่งครับผมมาเราก็จะไป เออเดี๋ยวก่อน ก็จะไปเอ่อบ้านของเซเอ่อเซบาสเทียเนาะใช่ไหมเอออืม อืม ครับอ่าฮะ I hate to admit but your skill are quite excellent al- almost on par with my own <laughs> สองคนนี้นะข่มกันแหลกลานดีจริงๆครับ มันมันจะมาข่มอะไรกันเพื่ออะไรวะเนี่ย ก็ครับ น้องบอกเอ้ยฝีมือใช้ได้นี่นาเกือบเกือบเก่งเท่าฉันเลยเนี่ยอะไร <laughs> แต่คือปัญหาคือทั้งสองคนเป็นคนคนเดียวกันอะ <laughs> แค่มาจากต่างยุคต่างสมัยโอ้ยอืมไม่ใช่เด็กต่างมิติ almost เหรอแหมยอมเหอะมองประมาณว่ายอมมาซะดีๆพูดยังไงดีอะอืมยอมรับเถอะว่าฉันน่ะเก่งกว่าเออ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 พูดอย่างงี้เออ Be proud of the fact the face I'm even willing to consider the draw อะไรอะน้องก็บอกว่าเอ้ยฉันให้เกียรติเลยเนี่ยเออประมาณว่าเนี่ยเอาเสมอแล้วกันนะเออ ครับโคตรเซ็งจะเลิกจะจะจะพูดจะประมาณว่าจะแข่งอย่างนี้ไปอีกนานขนาดไหนกันเนี่ยเอ้ยอืมก็นายนายย่าก็แบบว่าอืมเหมือนกำลังคิดอะไรบางอย่างเนาะเออเอลโดแบบเออเป็นไรไปเหรอเงียบเลยนะเนี่ยตั้งแต่ต้นถึงตอนนี้นี่เงียบเลยนะเอออืมฮึ อ่าน้องก็มาคิดวิเคราะห์แยกแยะครับผมระหว่างมนุษย์สองคนนี้ <laughs> หรือมนุษย์ตามธรรมดาแล้วก็เอ่อวิทยาศาสตร์นะอือฮึอือฮึอือฮึอ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ That's incredible uh, from the hand of human อ่าฮะอือฮึเออเมื่อกี้ผมแปลผิดสินะ <laughs> อืม ครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปแปลใหม่เลยดีกว่า เมื่อกี้ดันอ่านไม่ดีซะด้วยอืมอ่าฮะ ไอ she repair นั่นไง อ่านผิดจริงด้วย repair another life form นี่เป็น ก็คือบอกว่าเซบาสเตียนอ่ะกำลังซ่อมสิ่งมีชีวิตอย่างอื่นอยู่ อ่า อีกสิ่งมีชีวิตหนึ่งอยู่ นี่ถือว่าเป็นวิทยาศาสตร์ไหม แล้ว เอ่อแอสเทียก็บอกถูกต้องแล้ว เนี่ยผมก็แบบว่า เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ เมื่อกี้แปลผิดปัว เออ ก็นั่นแหละสรุปก็คือแปลผิดจริงด้วยนะ เออ ก็คือน้องน้องก็บอกว่า โอ้ย นี่มันเหมือนพระเจ้าเลยเนี่ย จะจะจะพอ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 เจออย่างนี้ปุ๊บผมแบบเออ จะว่าไปมนุษย์ก็พยายามที่จะเล่นบทพระเจ้าอยู่นะ อืม เนี่ย อะเชิบอะเชิบอ่ะฮะ we don't really think on เออ แต่ฉันไม่ได้คิดเรื่องนั้นนะ อืมอ่าฮะ all creatures give birth to new life in some aspect อ่ะฮะ this is really not different อ่ะนี่ก็เป็นอีกแง่มุมในการมอง มองในอีกแง่มุมหนึ่งเนาะเออว่าเออก็คือสิ่งมีชีวิตเนี่ยก็ให้กำเนิดชีวิตใหม่อยู่แล้วใช่ไหม มันก็ไม่ได้ต่างอะไรกัน แต่ปัญหาคือไอไอไอพวกสัตว์อะไรพวกเนี้ย มันเกิดเผ่าพันธุ์เดียวกันไง หรือไม่ก็อาจจะมีเกิดเผ่าพันธุ์แบบ ถ้าเกิดไปผสมกับสิ่งมีชีวิตอื่นอะแล้วมันออกเป็นสายพันธุ์ตรงเอ้ยไม่ใช่ดิ เป็นสายพันธุ์ไฮบริดก็ยังพอว่าอยู่ แต่นั่นคือสิ่งมีชีวิตสร้างสิ่งมีชีวิตด้วยกันเองไง แต่นี่น่ะ มันสร้างอีกแบบนึงเลยนะ สร้างหุ่นยนต์สร้างชีวิต เออ นั่นแหละ อืมอ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ they do the same thing แล้วก็ถ้าเกิดจะให้พูดจริงๆ แล้วก็หมอเองที่ที่แบบว่ามารักษามนุษย์ ก็ไม่ได้ต่างอะไรกับที่เซบาสเตียซ่อม เอ่อสองคนนี้ ถ้าจะให้พูดจริงๆมันมันไม่เหมือนกันนะ มันมันแค่มีบางบางส่วนเหมือนเออไม่อะไม่ ถ้าเกิดจะให้ผมพูดนี่คือมีความเหมือนกันแค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะ ดีไม่ดีน้อยกว่าด้วย อือหือ อืม เออ to if they are doing ไม่ใช่ละมั้งเนี่ย มามาแบบ ethical กับ non ethical ด้วย โอ้โห อือหือ คือ เป็นมุมมองที่แบบผมไม่ค่อย ผมไม่ค่อยเห็นด้วยสักเท่าไหร่นะ เออ ตรงจุดนี้ครับ อืม เออ เออ อืม เออก็ก็ก็จริงนะ เราเคยเจอพระเจ้ามาก่อน <laughs> เออ ก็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 ใช่ เออ เออ อืม ครับ พระเจ้าที่สร้างทั้งโลก โอ้ ทั้งโลกเลยเหรอ โอ้ อยากเจอ Dark God สังงั้นอ่ะ เออ ครับ มันไม่ง่ายขนาดนั้นนะเด้ อืม โอเค ยังไงก็เถอะสองคนนี้เสร็จแล้วเนาะ สามร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ จริงเด็ก โอ้โหเลย ก็คือทำงานได้ดีขึ้นสามสามเท่าเลยนะ เออ เดี๋ยวก่อน ไอ้ห้าหมื่นเปอร์เซ็นต์เนี่ย ใช่เหรอ โอ้โห อืมโคตรเยอะ อืมฮึอ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ อืม อ้าว สรุปคืนนี้ อืม แค่มาซ่อมสองคนนี้เฉยๆเนาะอ๋อ อ่า อ่าฮะ อ่าฮะ ครับสองคนนี้ก็ทะเลาะกันจนได้เนาะเอ้ยหาเรื่องทะเลาะกันจนได้อะไรเนี่ย Well now we are again more than just a we need to stop the อืมครับผมนั่นแหละ ไม่ใช่แค่จะหยุด สิ่งเล็กๆน้อยๆ อย่าง กองทัพของโครโนสแล้วเนาะกะนี่เราต้องมาหยุดการล่มสลายของสองโลกเนาะเออ เออจะจะว่าไปเนี่ย ทำไมโครโนสถึงอยากจะมาที่นี่นักหนาเนี่ยฮะเออ เออ อืม อ่ะเอาเหรอ โอเค เออ well just on the phone อ่ะฮะ Um, this conversation he was all sorry something come up อ่าฮะ อ่าครับผม ก็คือเซบาสเตียบอกว่าโครโนสเนี่ยน่าจะอยู่กับผู้ดูแลที่นี่นะ เออเพราะว่าเหตุผลเพราะว่าในระหว่างที่คุยกันอยู่อ่ะจู่ๆไอ้ผู้ดูแลก็บอกเออเออขอโทษนะมีเรื่องมีเรื่องต้องไปทำน่ะเออเซบาสเตียนเลยคิดว่าโครโนสน่าจะบุกเข้ามาอะไรทำนองเนี้ยนะหรือไม่ก็ขอเขาพบอืมแล้วก็เสียงเขาก็ดูประหม่าอย่างมากด้วยมันไม่แล้วก็สิ่งที่ทำให้เขาเป็นอย่างนั้นได้สิ่งเดียวก็น่าจะมีแค่โครโนสอะนะอืมเออสรุปคือเราต้องไปหาผู้ดูแลเนาะเออไปอ่าฮะอ่าฮะ As much as I would like to go uh, to go break down the door ฮะ It might be better if we find one else first เอาจริงดิแทนที่จะไปหาผู้ดูแลเลยนะเปล่าครับจะไปรวบรวมทุกคนก่อนนะอืมอือฮึอ่าฮะ Uh, nothing come up uh, on my sensor อ้าวเรียบร้อยหาคนอื่นไม่เจออ้าวอ่าฮะเราก็จะกลับไปที่ซินไฮดราก่อนแล้วก็มาดูว่าจะไปไหนต่อนะเออแล้วทำไมเอมี่ถึงอยู่คนสุดท้ายล่ะเฮ้ยเดี๋ยวเลยปาปี้เออเออ just โอเคอ่าเป็น like that ever since อ่าฮะก็คือเอมี่เป็นแบบว่าพวกตัดสินใจอะไรปุ๊บก็จะทำเลยครับเออไม่ไม่หันหลังไม่ลังเลนะเออเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กแล้วนะแล้วยังไงต่อฮะอ่าแต่ป๊าป๊าบอกว่าเอ้ยหยุดเลยฉันมีอะไรอยากจะให้เธอก่อนที่เธอจะไปนี่เอานี่ไปคืออย่างครับเดี๋ยวก่อนถุงมือใหม่เหรอถุงมือประจำตัวใหม่เหรอ อ้าว my old go glove อ้าวเรียบร้อยเลย เป็นถุงมือเก่าว่ะ เป็นถุงมือเก่าของเอมี่อยู่แล้วอ่ะ อ้าว แต่ว่ามันเป็นถุงมือที่เอมี่บอกว่า เอ้ย มันก็เก่าจะแย่อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ ป๊าป๊าน่าจะซ่อมให้ครับ อือฮึนี่ไง I fix it up for you อ่ะฮะเออ too small for your hand now but it just what I just wanted you to have อ้าว ใส่ไม่ได้ด้วยนะ เพราะว่ามันมันเล็กไปแล้วอ่ะ อืม แต่ป๊าบอกอยากให้เราไว้อ่าฮะ as a keepsake อ้าวเรียบร้อยของดูต่างหน้าเหรอ ฮะ อ๋อ เป็นของที่ระลึกของดูต่างหน้า บอกว่าเออเนี่ยป๊าป๊าอยู่กับเราเสมอนะ เออ ไม่ต้องห่วงครับ คุณพ่อสาม <laughs> คุณพ่อเดี๋ยวผมจะดูแลลูกสาวคุณให้เองนะฮะ อืม เผลอเจอ เออ อืม ครับ นะแหม แหมเอมี่นะ ก็นะถ้าพูดเหมือนเป็นผู้ใหญ่เนาะเออ ก็อืม ก็นะ เออ นี่ก็คือนั่นแหละนะ เป็นคำพูดระหว่างพ่อลูกครับอ่าฮะ อ่าฮะ instead of against you show how much has changed ใช่ <laughs> คือไม่อยากเชื่อเนาะว่าวันหนึ่งศัตรูกันจะมาร่วมทางกันแล้วกลายเป็นเพื่อนกันได้เนี่ย มันมันครับ โลกมันเปลี่ยนไปแล้ว เอมมี่เปลี่ยนไปแล้วจริงๆครับทำให้พ่อแล้วก็เป็นเปลี่ยนเปลี่ยนไปในทางที่ดีที่พ่อแบบว่าพ่อภูมิใจอย่างมากครับ อืมอ่าฮะอ่าฮะก็จริงๆมันก็ใช่เนาะถ้าเกิดจำไม่ผิด แม่เอมี่ถูกถูกซินฮิวแมนฆ่าตายใช่ไหมเออ ก็นั่นแหละนะ เอมี่บอกว่า เอ้ยหนูน่ะก้าวข้ามความโกรธเกลียดกันอยากแก้แค้นไปแล้ว เออ อืมนั่นไงวะ that I hate the it was that I just couldn't stand all the sadness and hatred อ่า ก็ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าเธอไม่เกลียดพวกซินฮิวแมนหรอกนะ แต่ว่าเธอเกลียดการเกลียดความเศร้า แล้วก็เกลียดความกิเอ่อ คือไม่ชอบ คือเกลียดความโกรธแค้นซะมากกว่านะเออ อ่ะฮะ If you need help with another just give อ่ะก็นั่นแหละนะ เออ ถ้าเกิดอยากได้อะไรก็มาหาป๊าได้นะ เออ เนี่ยทำเหมือนหนูเป็นเด็กอีกแล้วนะ เออ นั่นไม่ได้ไม่ นั่นไม่ใช่ความหมายของพ่อซะหน่อยนะ Come on now อ่าฮะ I'm saying it's not as you dad อ่าฮะ but say เอาจริงดิเอาสิ่งที่พูดไปเมื่อกี้นะไม่ได้ไม่ได้พูดในฐานะพ่อ แต่พูดในฐานะ เอ่อ ช่างฝีมือคนหนึ่งเออ ก็ประมาณว่า เออ นั่นแหละ รู้แล้วว่าเธอโตแล้ว เออ แต่มาหาพ่อได้นะ เออ พ่อเป็นช่างฝีมือที่โคตรเทพประมาณนั้นเอออ่าฮะ เดี๋ยวก่อนนะ Monster you fought เดี๋ยวก่อน ศัตรูที่เรากำลังจะไปเจอนี่ตัวใหญ่เหรอ อือฮึอ่าฮะเออแต่ยังไงก็เถอะครับผม เออ ก็ถ้าเกิด เอมี่ต้องการความช่วยเหลือจากพ่อก็จะโทรมาแล้วกันเนาะ เป็นไรไหมเอม เอ้ย เอมี่ ไม่นะ เออ ไม่มีอะไรเลยอ่าฮะ แค่มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นน่ะ อือฮึ Nostalgic myself เหรอ อ่า นั่นคือเหตุ นั่นคือตอนที่เราเจออ่ะครั้งแรกเนาะ เออเออนี่คือเหตุเหตุที่ลูกระเบิดครั้งแรกเนาะอ๋อใช่ไหม หรือครั้งที่สองนะ ครั้งแรกเด็กเพราะว่าหลังจากเราจัดการกิลน่าใช่ไหม เอ๊ะเอาจำจำไม่ได้ซะแล้วผม โอ้ลืม ยังไงก็จัดการตรงนี้ดีกว่าเนาะอืม Just remembering back when I first came uh, I met you guys I had that vision of the future remember that uh, even my whole adventure began you know right here in El Sion. And though we have been through a lot huh, one thing for for sure huh one no one is going to destroy the future we save no one อ่าครับผม ก็คือเอลโดก็ย้อนกลับไปเลยนะว่าเออดีใจที่ได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้เจอกันกับทุกคนเนาะเอลไซออนก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางของเอลโดเหมือนกันเนาะมันมันมันก็จริงอะนะเออ แล้วก็นะ แล้วเอลโดก็บอกว่านี่ไม่ต้องห่วงนะ ไม่ว่าฉันจะไม่ยอมให้ใครหน้าไหนทั้งนั้นนะครับ มาทำลาย เอ่ออนาคตที่เราต้องการปกป้องอย่างแน่นอน ไม่มีทาง ไม่มีใครทั้งนั้นอ่าอือฮึ I will the hollow doesn't doesn't care whose future it is uh, it's all under my protection อ่ะจริงดิ พูด พูดซะไม่ไม่ว่าจะเป็นโลกของเราหรือโลก ไม่ใช่ดิไม่ว่าจะเป็นอนาคตของโลกเราหรืออนาคตของโลกฮอลโลครับ ไม่ว่าใครหน้าไหนทั้งนั้น ฉันจะไม่ให้ใครมาทำลายมัน เพราะว่าอนาคตของทั้งสองโลกมันอยู่ในกำมือของฉัน ไม่ใช่ดิ มันอยู่ในการปกป้องของฉัน โอ้โห เย่ <laughs> มี <laughs> ดูสึดูเหมือนจะมีฟีเน่คนเดียวที่แบบเอาด้วย <laughs> ยังไงเถอะไปเถอะเออก่อนนะ อืมโอเคไปกลับไปที่ซินฮะ เดี๋ยวก่อนนะฮะเออนั่นเงินเอออะตรงนี้เหรออ่าฮะ โอเคมา จุดสุดท้ายแล้วอะ เอ้า เอ้า วิ่งผิดที่ เดี๋ยวก่อนนะ เอาจริงดิ นี่มันฝั่ง เออ มันฝั่งฝั่งเอเชียที่ใช่ไหม เอออันนี้มันเป็นครับผม ที่นี่มันสุดยอดมากครับ ป่าไผ่ป่าเขาลำเนาไพรสุดยอดมาก Not to mention all the birds ครับผมแล้วดูพวกสัตว์สิ่งมีชีวิตเหล่านี้สิอือหืออ่าเออ treasure of life อ่ะฮะเอ่อ looks like you human and only interesting นะฮะดูเหมือนว่าจะไม่ใช่แค่พวกมนุษย์สินะ ที่เป็นสิ่งที่น่าสนใจมีสิ่งมีชีวิตอื่นด้วยก็เข้าใจได้เนาะอืม While I'm happy you are talking, uh, taking an interest in the world at large, please try to stay with the group. Understood? อ่าครับผม ก็เข้าใจอยู่แล้ว ก็ดีใจนะที่เธอแบบว่ามีความสนใจให้กับกับโลกใบนี้ อะไรทำนองนี้ แต่ว่าอย่างน้อยๆก็ช่วยอยู่กับกลุ่มหน่อยนะ เออ Yes, take on ฮะ take hour to crop through the forest district อ่าฮะอ่าฮะ Crawl is for me out of here เออ เรียบร้อยเลย อือหือคือครบครับ เออเอออืมอ่าฮะ When the time was a hard time to my to อ่าฮะ dealing with an endless sea of question ครับ <laughs> เจอเจอเจ้าหนูจำไม่เข้าไปทีเดียวก็ครับ เออไม่ว่ายังไง ไม่ว่าใครก็ปวดหัวได้เนาะเออ แล้วก็เมื่อกี้ครับ คือคือมันมันเป็นภาษาอังกฤษอ่ะ อืม Comb through comb through ไอเนี่ยเอ่อ forest อ่ะ ก็คือเหมือนก็ก็อย่างที่ว่านั่นแหละนะ ก็คือผจญภัยผ่านป่าเนี่ยต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมง แต่น้องนายาแบบว่าเดี๋ยวก่อนนะป่านี่เป็นผมด้วยเหรออ่ะเรียบร้อยเลย <laughs> ก็คือต้องใช้หวีไง comb อ่ะ อืมหวีผมอ่ะ อืม นั่นแหละครับผมก็ประมาณนั้นแหละนะเออกลับมานี่ครับ มันก็เป็นมุกนิดๆหน่อยๆเนาะเออ This feel off just like how ครับผม ที่นี่มันรู้รู้สึกแปลกๆนะ เหมือน รู้สึกแปลกๆเหมือนนัวรูอัพแลนเลยอะเหรอ Run into ไคลัสเดี๋ยวก่อนนะไคลัสอยู่ที่นี่เหรออืม but this doesn't feel like an อ่า กาเดโลอ่ะฮะอ่าฮะ ก็คือที่นี่มันไม่เหมือนกาเดโลที่เราเออที่ฉันรู้จักสักเท่าไหร่นะอ่าฮะอืมอ่าฮะ It was pretty uh alter with the uh ก็คือนะมันผสมกับกับอาณาไอ้ยกับดินแดนเอเดนเข้าไปเนาะเออ Eden Domain อ่าฮะ We don't have a lot of time to อ่าฮะ Daily Daily ก็คือนั่นแหละไม่มีไม่มีเวลามาชมนกชมไม้นะเอลโดราโด We should start looking for a curve นั่นแหละ หาเวลาหาทางออกได้ละ เออ ไป จมูกผมผมไม่สบายทุกคนบอกเลย ก็นั่นแหละนะ คือนั่นแหละ ไม่ไม่ไหวแล้วครับ จมูกผม เอ้ย โอ้โห โอ้โห ก็นั่นแหละนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ผมขอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมเออฮะแล้วก็เจอกันเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมเออ